อากาศร้อนๆแบบนี้วิธีคลายร้อนของเป้ก็คือ ฮันแน่วิธีการคลายร้อนของเป้ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่ทำเมนูเครื่องดื่มเย็นๆในสไตล์ของเปอร์โตริโกกับเมนู Vanilla Colada อร่อยและสดชื่น ไปลองทำตามกันเลยดีกว่าค่ะ
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเมนู Vanilla Colada หรือ Pina Colada เป็นเครื่องดื่มรสชาติพรีเมียมค่ะ มีต้นกำเนิดตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่ห้า ที่ประเทศเปอร์โตริโกค่ะ ถูกคิดค้นโดยบาร์เทนเดอร์ที่ทำงานอยู่ที่โรงแรมการิเบฮิลตัน ซึ่งเป็นการนำส่วนผสมของเหล้ารัม ครีมมะพร้าว และน้ำสับปะรดมาผสมเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตต้อนรับซัมเมอร์ในขณะนั้นค่ะ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เครื่องดื่ม Pina Colada ก็ได้ถูกประกาศเป็นเมนูเครื่องดื่มขึ้นชื่อของประเทศเปอร์โตริโกค่ะ และปัจจุบันเมนูนี้ก็ได้ดัดแปลงมาเป็นเมนูเครื่องดื่มปั่น หรือเมนูม็อกเทลที่พวกเราคุ้นเคยกันค่ะ วันนี้เป่าเป้จะชวนทุกคนทำเครื่องดื่มสุดสร้างสรรค์ เอาไว้เติมเต็มความสดชื่นในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ กับเมนู Vanilla Colada ใน Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน เมนู Vanilla Colada ก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาต้มในส่วนของข้าวโอ๊ตให้สุกก่อนค่ะ เราจะใช้ไฟเบานะคะ เทส่วนของนมลงไป เมื่อนมเดือดแล้วนะคะ เราก็เทส่วนของข้าวโอ๊ตลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็ต้มจนกว่าข้าวโอ๊ตสุกนะคะ เมื่อข้าวโอ๊ตสุกนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมของนมและข้าวโอ๊ตพักไว้จนกว่าเย็น แล้วค่อยนำไปปั่นค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนู Vanilla Colada ที่จะทำให้เมนูเครื่องดื่มของเราหอมละมุนมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ
One, two, three. Wow. Boom.
McCormick Pure Vanilla Extract กลิ่นหอมละมุนจากวานิลาธรรมชาติ ที่สกัดจากฝักวานิลาแท้ๆ จากเกาะมาดากัสการ์ ไม่ใส่วัตถุแต่งกลิ่น ซึ่งเป่าเป้จะใช้ในปริมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ งั้นเรามาปั่นส่วนของ Vanilla Colada กันได้เลยค่ะ ใส่ส่วนผสมของนมข้าวโอ๊ตและวานิลาลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยส่วนของครีม ส่วนของไซรัปค่ะ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือส่วนของกลิ่นรัมจาก McCormick ค่ะ เราจะใส่ในปริมาณครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็ใส่ส่วนของน้ำแข็งลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปั่นได้เลยค่ะ เราจะปั่นจนกว่าเนื้อสมูทตี้ของเราเนียนละเอียดนะคะ แค่นี้เมนู Vanilla Colada ก็พร้อมจะเสิร์ฟแล้วค่ะ เราไปจัดลงแก้วกันเลยค่ะ แล้วเป๊ก็จะมาเพิ่มความละมุนด้วยส่วนของวิปครีมด้านบนค่ะ แค่นี้ส่วนของเมนู Vanilla Colada ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หืม หอมอร่อยสดชื่นจริงๆค่ะ ได้กลิ่นหอมของกลิ่นวานิลาและกลิ่นรัม ลงตัวสุดๆเลยค่ะ นี่คือ Vanilla Colada เครื่องดื่มสมูทตี้ในสไตล์เปอร์โตริโกที่ให้ความสดชื่นจากนมสด ครีม และข้าวโอ๊ต แถมมีกลิ่นความหอมละมุนของกลิ่นวานิลา และกลิ่นรัมจาก McCormick รับรองว่าดูดดื่มเข้าไปแล้วจะทำให้บรรยากาศช่วงซัมเมอร์ของคุณ อร่อยฟิน และสดชื่นแบบสุดๆแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และนำสูตรของเป๊ไปลองทำตามกันดูนะคะ หน้าร้อนแบบนี้ต้องยกให้เมืองไทย แต่น่ารักกว่าใครต้องยกให้คุณ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน บ๊ายบาย
Haley Konya, H group.